สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับร้าน Nespresso Nespresso ขายเครื่องทำกาแฟหลากหลายแบบหลากหลายรุ่นเลยค่ะ ที่นี่มีแกลเลอรี่ของเครื่องชงกาแฟให้เราได้ชมด้วยนะคะ และนอกจากเครื่องทำกาแฟแล้วก็ยังมีแคปซูลกาแฟด้วย และที่นี่ประทับใจมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราจะซื้อแคปซูลกาแฟเนี่ย เราสามารถที่จะชิมก่อนได้ค่ะ กาแฟแคปซูลที่ Nespresso เนี่ยจะมีหลากหลายมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะซื้อกลับไปชงเองที่บ้านนะคะ เราก็สามารถที่จะให้พนักงานเนี่ยชงให้เราชิมก่อนได้ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ จะชิมแบบกาแฟร้อน กาแฟเย็นนะคะ บอกพนักงานได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเรากลับไปชงที่บ้านนะคะ จะได้เป็นรสชาติเดียวกับที่เราชอบดื่มค่ะ เป็นบริการให้ชิมที่น่าประทับใจมากๆเลย ในร้าน Nespresso เนี่ยก็ยังตกแต่งสวยงามด้วยค่ะ นอกจากมีเครื่องชงกาแฟ แคปซูลกาแฟ แล้วก็ยังมีแก้วแบบต่างๆด้วยนะคะ แล้ววันนี้ที่ไปนะคะ เขาก็มีโปรโมชั่นแถมไอศกรีมด้วย ไอศกรีมเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่ากินกับกาแฟนะคะ อร่อยมากๆเลย ชงกาแฟสดๆนะคะ แล้วราดไปบนไอศกรีม น่ากินไหมคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ได้เข้าไปที่ร้าน Nespresso ในวันนี้แล้ว อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมเลยค่ะ มาเปิดประสบการณ์นะคะ การชงกาแฟกินเองที่บ้านนะคะ มันสะดวกมากๆเลย มีเครื่องชงกาแฟดีๆนะคะ และก็แคปซูลกาแฟที่อร่อยๆ มีหลากหลายแบบหลากหลายรสชาติให้เลือก ที่ร้าน Nespresso ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ